สำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพสูง และราคาประหยัดคุณอาจต้องพิจารณาสมาร์ทโฟน Galaxy M สิบเจ็ด ที่เปิดตัวในอินเดียนี่คือความสนุกที่จะมาพร้อมทั้งความมั่นใจว่าคุณจะได้รับคุณภาพที่ดีที่สุดในราคาที่เหมาะสม Galaxy M สิบเจ็ด เป็นรุ่นที่ถูกปรับชื่อและวางตำแหน่งตลาดต่างกันเล็กน้อย ซึ่งเป็นเวอร์ชันรีแบรนด์ของ Galaxy F สิบเจ็ด และ Galaxy A สิบเจ็ด ที่เปิดตัวเมื่อเดือนก่อนความหมายของคำว่า M สิบเจ็ด คือเวอร์ชันที่ สาม ของสมาร์ทโฟนตัวเดียวกันที่ถูกปรับชื่อและวางตำแหน่งตลาดต่างกันเล็กน้อย จุดต่างที่สำคัญระหว่าง M สิบเจ็ด กับ F สิบเจ็ด A สิบเจ็ด เป็นเพียงแค่สีตัวเครื่องและราคาเท่านั้น ซึ่งมีสี Moonlight Silver และ Sapphire Black และราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ สี่พันหกร้อย บาท ให้เลือกเลือกได้ รุ่น สี่ จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ สี่พันหกร้อย บาท รุ่น หก จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท รุ่น แปด จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท ด้วยราคานี้ M สิบเจ็ด จึงกลายเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดในบรรดา สาม รุ่น A สิบเจ็ด F สิบเจ็ด M สิบเจ็ด สำหรับตลาดอินเดีย สรุปสเปค Galaxy M สิบเจ็ด เหมือนกับ F สิบเจ็ด A สิบเจ็ด ทุกประการแม้ชื่อรุ่นจะแตกต่างแต่สเปคภายในของ Galaxy M สิบเจ็ด แทบไม่ต่างจาก F สิบเจ็ด หรือ A สิบเจ็ด เลย สเปครายละเอียด หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว Super AMOLED ความละเอียด เอช ดี พร้อม Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ หรือเวอร์ชันที่ใช้ใน A สิบเจ็ด F สิบเจ็ด แบตเตอรี่ ห้าพัน mAh รองรับชาร์จสาย ยี่สิบห้า ดับเบิลยู กล้องหลังกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง Ultra Wide ห้า เอ็ม พี กล้อง Depth สอง เอ็ม พี ระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ บนพื้นฐาน Android สิบห้า การอัปเดตซอฟต์แวร์รับประกันอัปเดตระบบปฏิบัติการและแพตช์ความปลอดภัยนานถึง หก ปี สีตัวเครื่อง Moonlight Silver Sapphire Black วันที่วางจำหน่ายเริ่มจำหน่ายวันที่ สิบสาม ตุลาคม ผ่าน Samsung อินเดียและตัวแทนจำหน่าย จุดเด่นที่น่าสังเกตคือการให้การอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวลา หก ปี ซึ่งเป็นแนวทางที่ Samsung ชูเป็นจุดเด่นในสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งาน แม้จะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในกลุ่มแต่ เอ็ม สิบเจ็ด ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจในระดับเดียวกันกับรุ่นพี่ยกตัวอย่างเช่น กล้อง ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์หลักเช่นเดียวกับ A สิบเจ็ด F สิบเจ็ด และเทคโนโลยีหน้าจอ AMOLED ที่ให้สีสันสดใส และความคมชัดสูง เมื่อมองโดยรวม Samsung Galaxy M สิบเจ็ด คือรุ่นที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุดใน สาม ตัวเลือก A สิบเจ็ด F สิบเจ็ด M สิบเจ็ด หากใครต้องการสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ครบครันในราคาประหยัดรุ่น สี่ หนึ่งสองแปด จี บี ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีคือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ ถึงแม้จะมีข้อจำกัดเล็กน้อยอย่าง refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ หรือการรีแบรนด์ที่อาจทำให้เกิดความสับสนในการตัดสินใจซื้อแต่ด้วยกล้อง ห้าสิบ เอ็ม พี แบตเตอรี่ ห้าพัน เอ็ม เอ เอช การอัปเดตซอฟต์แวร์ หก ปี และหน้าจอ AMOLED จึงทำให้ เอ็ม สิบเจ็ด คือสมาร์ทโฟนที่น่าจับตามองสำหรับผู้ใช้ในงบกลางล่างในตลาดอินเดีย